สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะลูกค่ะวันนี้ให้เด็กๆนำหนังสือขึ้นมาแล้วเราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะตอนนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 20 นะคะพื้นผิวแบบใด ที่รถลื่นลงเร็วกว่าสังเกตภาพและสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและแรงเสียดทานให้เด็กๆสังเกตภาพสองภาพนี้นะคะดูพื้นผิวที่รถนะคะแล่นนะคะเด็กๆคิดว่าพื้นผิวที่ขรุขระกับเรียบๆแบบนี้นะคะ ความแตกต่างในการเคลื่อนที่จะเป็นอย่างไร คาดคะเนการปล่อยรถของเล่นให้ลื่นลงจากพื้นผิวที่แตกต่างกันและเขียนถูกในสี่เหลี่ยมของภาพพื้นผิวที่รถลื่น ลงเร็วกว่านะคะให้เด็กๆสังเกตนะคะ พื้นผิวแบบนี้นะคะคือไม้กระดานพื้นผิวที่สองนี้คือกระดาษลูกฟูกนะคะเด็กๆมาคาดคะเนเอานะคะว่าคาดเดานะคะลูกว่าสองภาพนี้นะคะแบบไหนนะที่รถลื่นลงเร็วกว่าให้ขีดถูกได้เลยนะคะ ทดลองปล่อยรถของเล่นให้ลื่นลงจากพื้นผิวที่แตกต่างกันและเขียนถูกในสี่เหลี่ยมของภาพพื้นผิวที่รถลื่นลงเร็วกว่าค่ะทีนี้เด็กๆจะต้องทดลองนะคะ สองภาพนี้เช่นกันค่ะ เป็นไม้กระดานที่ลื่นนะคะแล้วก็กระดาษลูกฟูกนะคะที่มีรอยหยัก เด็กๆทดลองเสร็จแล้วนะคะเขียนผลการทดลองนะคะเช็คถูกนะคะในสี่เหลี่ยมนี้จากนั้นเปิดหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้า 21 นะคะยานพาหนะมีอะไรบ้างสืบค้นยานพาหนะและวาดภาพระบายสีในหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะคะลูกแล้วระบายสีภาพตัวอักษรบนแป้นพิมพ์ตามชื่อยานพาหนะสมมุตินะคะเด็กๆวาดเครื่องบินลงไปเด็กๆก็ระบายสีภาพเครื่องบินเสร็จแล้วเด็กๆมาสังเกตแป้นพิมพ์นะคะเด็กๆจะต้องหาตัวอักษรที่ อ่านว่าเครื่องบินให้ลูกระบายสีนะคะตัวอักษรเครื่องบินลงไปนะคะถ้าใครวาดภาพรถ นะคะลูกวาดภาพรถลูกก็ต้องหาคำนะคะแล้วก็ระบายสีคำคำนั้นด้วยนะคะจากนั้นส่งผลงานของเด็กๆนะคะให้คุณครูทุกท่านได้ติดตามชมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แม่หนูหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการทำงานในวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ